มีผ้าปูด้วย อย่าบอกนะว่าตรงนี้คือที่นอน จะกระดึบไปไหนแล้วนั่น อ๋อ มันคือสไลเดอร์กระจก อือหือ ตอนมองลงไปด้านล่างคงหวาดเสียวน่าดู ที่เห็นถนนเป็นลูกคลื่นแบบนี้ ไม่ใช่ว่ามันพังนะครับ แต่มันคือถนนสำหรับเล่นพวกเซิร์ฟสเก็ตสเก็ตบอร์ดหรือว่าปั่นจักรยานนะครับ เป็นสถานที่ที่น่าไปโลดแล่นชะมัดญาติ เค้กช็อกโกแลต ราดด้วยช็อกโกแลต โรยด้วยเกล็ดน้ำตาลช็อกโกแลต ใช่ช็อกโกแลตหรือเปล่าวะ ทำไมสีมันดูอ่อนๆ นี่มันคือก้อนผลึกอะไรวะ ลักษณะเป็นเหลี่ยมๆ คล้ายๆเพชร แต่ไม่ใช่แน่นอน ถ้ามีเพชรก้อนขนาดนี้เยอะขนาดนี้ คงจะรวยติดอันดับโลก น่าจะเป็นพวกอะคริลิกนะครับ เคสน่ารักจุง มีการเอาลูกตาตุ๊กตามาติดด้วย เพิ่มลูกเล่นเพิ่มสีสันไปอีก เป็นการแต่งเคสที่ create มาก เฮ้ยยังกับไททันตัดต่ออย่างเจ๋ง สี่ เอ็ม คงจะเป็นจำนวนผู้ติดตามใน TikTok แน่ๆเลย พูดถึง TikTok แล้วช่องแม่งฮาของเรายังไม่มี TikTok เด้อ มีแต่ YouTube กับ Facebook อือหือ แค่เห็นแผ่นแป้งก็อยากกินแล้วอะจะทำขนมอะไรกันนะ มีการใส่ครีมแล้วก็อะไรวะน่ะถั่วแดงเหรอ โอ้คล้ายๆพวกเครปเย็นเลยแฮะ เอาลูกโป่งใส่น้ำบังคับ มาทำการจิ้มรถแมคโครให้แตก ถ้าพูดถูกแล้วมันจะฮาไหมล่ะ แต่ถึงจะพูดผิดก็ไม่ฮาอยู่ดี ชะอุย เจิงนอง สิ่งที่เขาเอามาเผาจนดำเป็นตอตะโก น่าจะเป็นลูกสนนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเขาเอามาเผาเพื่ออะไรนะครับ น่าจะเผาเพื่อให้เมล็ดข้างในมันสุกหรือเปล่า แล้วกินเมล็ดมันมั้ง น่าจะเป็นโรงงานผลิตพวกท่อโลหะนะครับ อือหือ อย่างร้อนแรง แดงเป็นแกงพะแนงเชียว ไปดูวิธีการผูกโบแบบนี้กันครับ ที่เขาเอาเชือกมาผูกขาแบบนี้ น่าจะเป็นเพราะว่ากันพิษงูแล่นเข้าสู่หัวใจมั้ง ถุยจะบ้าเหรอ เขาสอนผูกโบเฉยๆ ว้าว Amazing Ice ดื้อเป็นก้อนน้ำแข็งที่ใสมาก ราวกับล็อกไอซ์ ขนมที่เห็นอยู่นี้ น่าจะเป็นชนิดเดียวกับที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นแป้งสีเขียวอ่ะ โหย น่ากินจัง เฮ้ย อันนี้เหมือนไอศครีมเลย นกยูงตัวผู้กำลังรำแพน แม้อลังการงานสร้างราวกับหางเครื่องอาภาพรขนาดนี้ มีหรือนกยูงตัวเมียจะไม่หลงหัวปักหัวปั๊ม น่าจะเป็นเมนูจำพวกพายหรือเปล่า ข้างในสอดไส้อะไรวะ โอ้ใช่เนื้อวัวติดกระดูกหรือเปล่า ชิ้นบักเอฟเลย มันคือการทำอะไร มันคือเครื่องอะไร ใครทราบบ้างครับ ดูไม่ออกอ่ะ ไม่น่าจะเป็นการเชื่อม นี่น่าจะเป็นการผลิตพวกหลอดไฟหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ใช่การผลิตหลอดไฟ ผมก็ไม่รู้แล้วหรอว่ามันคืออะไรนะ จะว่าเป็นหลอดฟิวส์ก็คงไม่ใช่มั้ง ยาวขนาดนี้ เฮ้ย เหมือนเอาน้องแมวมาย่างจริงๆเลยอ่ะ มันคือเครื่องอะไรอ่ะ แสงไฟกับควันที่ออกมา มันดูเหมือนเปลวไฟจริงๆเลย มิติใหม่ของการทำป๊อปคอร์น เอาข้าวโพดทั้งฝักมาทำเลย ไม่มีการแกะเมล็ดข้าวโพดออกก่อน ป๊อปคอร์นที่ได้ออกมา มันก็เลยเกาะเป็นกระจุกแบบนี้ แม่เจ้า วงการทำเล็บนี่มันไปไกลถึงขั้นนี้แล้วเหรอครับเนี่ย ถึงกับเอามัชเมลโล่มาต่อเล็บแล้วอะจะออกมาเป็นยังไง ไปดู เป็นเล็บที่น่ากินชิบเป๋ง น่าจะเป็นการพรวนดินสำหรับเตรียมแปลงปลูกพืชผักนะครับ เตรียมแปลงแบบนี้แสดงว่าจะไปค้างคืนที่ไหนหรือเปล่า ถุยนั่นมันแปรงสีฟัน เล่นไปก่อน ทราบไหมครับว่าทำไมเขาถึงใช้แปรงปัดหิมะออกจากรถ นั่นเป็นเพราะว่าเขาใช้แปรงปัดรถออกจากหิมะไม่ได้นั่นเอง เหมือนจะมีสาระแต่ก็ไม่ อู้ รถดูใหม่เอี่ยมมาก อือหือ เห็นแล้วหวาดเสียวหวาดเสียว แทนพี่เสื้อน้ำเงินเลยครับ เพราะว่าการปาขวานนี่มันไม่ง่ายเลยนะ มันไม่เหมือนการยิงปืนหรือว่าปาลูกดอก เพราะว่าตัวขวานนั้นรูปทรงมันไม่สมมาตร มันต้องใช้เทคนิคการขว้างอย่างสูง อือหือ เอาซะแอปเปิลแหกเลยอ่ะ เฮ้ย ใช้ได้จริงอ่ะ อย่างนี้ต้องซื้อมาลอง อู้ ใส่ที่กันกระแทกแล้วก็ตบตบตบไม่เจ็บเลยแฮะ ของเขาดีจริง เป็นการแข่งขันแบดมินตันที่เรียกได้ว่าคนละชั้นกันเลยอ่ะ ไม่ได้หมายถึงฝีมือนะ หมายถึงตำแหน่งที่ยืนตีนั่นแหละ คนที่อยู่ชั้นบนได้เปรียบเห็นเห็น แต่ก็น่าสนุกแฮะ เอ้า ทำแท่งอะไรหล่นลงไปในเมืองจำลองครับเนี่ย ถึงกับต้องเอาล่มมาคีบ น่าจะเป็นปากกาหรือเปล่า เช็ดเข้ รถมอเตอร์ไซค์ฉีดน้ำถนนโคตรเท่ น่าเอามาขับเล่นสงกรานต์ชะมัดญาติเนอะ มิติใหม่ของการทำลวดลายบนเสื้อ โดยการเอาพวกเยลลี่กัมมี่หลากหลายแบบหลากหลายอัน มาวางลงไปบนเสื้อให้เต็มและพ่นสีเพื่อทำให้เป็นลวดลายเยลลี่กัมมี่ หรือว่าทำเล่นวะเนี่ย ไถหิมะลงไปจากหลังคา เดินดีๆระวังหมื่น เอ้ย ระวังลื่นนะครับ เอาปากกาเคมีมาระบายสีลงไปบนหินอ่อนหรือว่าหินแกรนิตใช่ไหมนี่ ระบายไม่เลยเส้นเลยแฮะ ก็แง่แหละ มันมีเส้นซะที่ไหนเล่า พูดไปเรื่อย สิ่งที่เขากำลังเอามาตัดออกจากแผง มันคือชิ้นส่วนอะไรครับ ดูเหมือนจะเป็นรูปกำปั้นหรือเปล่า เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อือหือ หลุดล่วงกราว ว้าว เสิร์ฟอาหารด้วยเรือแบบนี้ น่าจะเป็นร้านอาหารครัวบ้านไซน้อยนะครับ อยู่ในจังหวัดนนท์ เคยไปอยู่ครั้งหนึ่ง อาหารอร่อย เข้าใจคิดแฮะ สร้างที่นั่งมีล้อแบบนี้ขึ้นมา ต่อใช้งานกับ hoverboard ทำให้นั่งขี่ hoverboard ได้ โอ้ my gosh ตัดเหล็กเป็นแผ่นได้บางบาง บางซะยิ่งกว่าโบโลน่าหมูซะอีก อือหือ มองแวบแรกนึกว่าเป็นการทาสีซะอีก แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นการนำตะข่ายมาปูลงไปบนคอนกรีต เพื่อเสริมผิวคอนกรีตให้แข็งแรงขึ้น ไม่แตกร้าวง่าย ป๊าด มาอย่างกระท่อสูบน้ำ นี่มันคือเครื่องอะไรครับเนี่ย มันใช้ทำอะไร ดูไม่ออกอีกแล้ว อือหือ โคตรหวาดเสียว ซี จี เนียนมาก แต่ติดอยู่นิดเดียวตรงที่เห็นแสงสะท้อนสีเขียวจาก green screen บนตัวพี่แกนี่แหละ มันก็เลยยังเนียนไม่สุด ถ้าไม่เห็นแสงสีเขียวนี่คือ perfect เลย เครื่องตัดแผ่นโลหะ ตะข่ายโลหะ อัตโนมัติ ไม่แน่ใจว่าตัดแผ่นเหล็กได้หนาสุดกี่มิลนะครับ ดูใช้งานง่ายเนอะ เหมือนใช้พวกสว่านไฟฟ้าเลย ว้าว พอเห็นสิ่งนี้แล้วนึกถึงแมงกระพรุนเลยแฮะ คนที่จะสามารถยกของที่ซ้อนกันสูงๆแบบนี้ได้ แค่แข็งแรงอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องมี balance ที่ดีด้วย โอ้โห มือโปรจริงๆ โอ้ ทาสีผนังแนวเฉียงแบบนี้มาก่อน มันเป็นเทคนิคการทาสีผนังอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับเนี่ย ดูเขาทาง่ายๆเนอะ กลิ้งขึ้นกลิ้งลงแป๊บเดียวเสร็จแล้ว พี่อีกัวน่าผิวลอกอย่างนี้ ทำไมไม่ทาโลชั่นล่ะพี่ ถุยจะบ้าเหรอ ไม่ใช่ผิวลอกแต่เป็นลอกคราบ อือหือออกมาเป็นแผ่นยังกับ bubble กันกระแทกแน่ <laughs> Beautiful สีฟุ้งกระจายในน้ำ ราวกับเป็นควันสี ยังไงอย่างนั้น ฟินเป็นบ้า ถ้าไม่ใช่การบรรจุแคปซูลยาลงแผง ก็น่าจะเป็นการนับแคปซูลยา แม่เจ้าใส่ไข่มุกซะ เคี้ยวให้กรามค้างกันไปเลย เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยครับ ถ้ามีอาการเบลอเบลอเม่อเม่อนี่มาทำงานนี้ไม่ได้นะครับ อันตรายมากๆ อืม อูมามิ ไปดูงานกลึงไม้โดยใช้มือในการจับใบมีดกลึงกันครับ งานเนี้ยบมากจากแท่งสี่เหลี่ยมกลายเป็นทรงกระบอกกลมอย่างงดงาม นี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเช่นกัน ใบเลื่อยตัดไม้น่ากลัวน่ากลัว ว่าแต่นี่มันคือไม้จากต้นอะไรเนี่ย ลายสวยจุง อันนี้ดี มันคือปาท่องโก๋กึ่งสำเร็จรูปนะครับ เอามาทอดกินเองได้เลย ไม่รู้ว่ารสชาติจะเหมือนปาท่องโก๋ทั่วไปแค่ไหนนะ นี่มันคือถั่วหัวเราะ turtle นี่หว่า ถั่วลันเต่า แฮ่แฮ่แฮ่เขามีแต่ถั่วลันเตา แม่เจ้า เม็ดเรียงกันโคตรสวย ไปดูกันครับว่าพี่เขาจะประกอบเฟอร์นิเจอร์ไม้แบบไหนออกมาให้เราได้ว้าวกัน น่าจะประกอบเป็นโต๊ะทำงานนะครับ ดูหรูหราหรูเมจัดๆ เครื่องแกะเมล็ดข้าวโพดสุดเจ๋ง มีการแยกฝักข้าวโพดที่แกะเสร็จแล้วออกด้วย ว้าว อลังการละลานตามาก น่าจะเป็นโรงงานผลิตหลอดไฟนะครับ มั้งนะ ชักไม่แน่ใจแล้วสิ อืมเต็มเต็มปอด ไอ้มนุษย์ผู้นี้นี่มันกินอะไรมาวะ กินแรงชิบเป๋ง ไม่แปรงฟันบ้างหรือไงอาเจ้ยจะฆาตกรรมกูหรือไงเนี่ย เจ๊แกนำแป้งที่ผสมไว้ ใส่ลงไปในแม่พิมพ์รูปกล้วย แล้วก็นำไปอบในเตา มันคือขนมอะไรวะ แล้วทำไมต้องทำเป็นรูปกล้วย อยากรู้จัง มันดูคล้ายพวกเกี๊ยวซ่าเลยครับ แต่ว่าขนาดของชิ้นใหญ่กว่าเยอะ สุดยอดงานแกะสลักหินเป็นรูปงู จะเหมือนขนาดไหนไปดู อือหือมองผ่านๆอย่างเหมือน โอ้ มันคือช่องสำหรับใส่จานที่กินเสร็จแล้วเหรอ น่าจะเป็นการบรรจุปูนลงถุงนะครับ เป็นการใช้เลื่อยตัดแผ่นยิปซัมส่วนเกินออก ใช่ไหม บ้าจริงๆเลยเรา ถามคนหลับไปจะได้อะไรขึ้นมา เฮ้อ เอ๋นำคัตเตอร์มาติดไว้ที่ปลายไม้ แล้วเอาไปกรีดอะไรวะน่ะผ้าใบเหรอ I don't understand ป๊าดกว้างสุดลูกหูลูกตาเลยไหมล่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระเทาะเปลือกลูกวอลนัทนั่นเอง ดูเหมือนว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เขาสร้างขึ้นเองซะด้วยนะครับ ดีไซน์เรียบง่ายแต่ได้ประสิทธิภาพ โอ้โห ถอนตะปูเก่ง ผมก็ถอนเก่งเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ตะปูนะ แต่เป็นเงินนี่แหละ ถอนจนจะหมดบัญชีแล้วเนี่ย แต่งหน้าแบบนี้นึกถึง The Mad Hatter ในหนังเรื่อง Alice in Wonderland เลย อืม สวยมาก จากที่ผมได้ทำการอ่านปากพี่เขานะครับ จับใจความได้ว่า ตงหม่งเหมียวคือ โอล่าหลือ มีน้ำแดงจะกินนังส้วม ไอ้เฮียก นั่นเขากำลังตัดอะไรกันน่ะ ไม่น่าใช่แผ่นไม้นะครับ หินเหรอวะ หรือว่าคอนกรีต มีการเจียขอบด้วย นี่เป็นเตียงไม้ที่เรียกได้ว่า มัลติฟังก์ชันจัดๆ แถมมีขนาดใหญ่มากๆ ทุกส่วนของเตียงนั้นมีช่องเก็บของหมดเลยอ่ะ ดูดิ เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน